อ่ะมา
อะไร
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาดูรถอีกคันหนึ่งที่ได้เปิดหัวไปแล้ว
อ๋อหัว
เปิดหัวไปแล้ว เปิดหัวไปเมื่อไม่นานไม่นานเนาะ
อืมสีใหม่ยังไม่นาน
ไม่นานไม่นานไม่นาน ต้นหนาว ก็ยังต้นหนาวอยู่กำลังจะเริ่มหนาวมาพามาดูเลย
อ๋อ
นี่ วงกลม ไม่ใช่โลกนะโตโยต้า
เออ
Toyota camry hybrid ปีสองพันสิบเอ็ด
ของครั้งที่เป็น
อ่าสองพันสิบเอ็ดป่ะดูเลยครับ รอบคันเลยดีกว่าสวยๆ ขาวจั่วเลยขาวมุกนะ ตัวนี้สีขาวมุกมา นี่ครับสภาพ เดิมๆเลย เดิมๆเลยครับรถไม่มีชนนะไม่มีชน <coughs> หนักไม่มีจมน้ำ ไม่มีสนิมอ่าร่องรอยก็ตามการใช้งาน นี่ครับ
มีนิดหน่อย
อ่านี่หน่อย เออราคาราคาคุ้มอ่ะ คุ้มเลยแหละถ้าถ้าถ้ารู้ราคาแล้วนะเดี๋ยวเราบอกราคากันท้ายคลิปอันนี้ดูตัวรถ ให้เรียบร้อยให้ละเอียดก่อน นี่ น่ะไฮบริดจริงไหมนี่ ไฮบริด อ่า Toyota hybrid อ่าเปิดนั่นไว้อ่าไปเดินเดินดูเลยครับมีเซ็นเซอร์ทุกจุดนะนี่ร่องรอย ครับนี่นะครับ อ่า ร่องรอยก็ตามการใช้งาน สวยๆเดิมๆนี่
โอ้ฮะ
ภายในก็กว้าง ครับ เป็นไงนี่นี่นี่เดิมนะ ป้าเน่เน่กาวเดิมนะ
นี่นะเติม
อ่ากาวเดิม กาวเดิมโรงงาน ตัวนี้เป็นระบบไฮบริดประหยัดน้ำมัน อ่าเบนซินไฮบริด สองจุดสี่ ไฮบริด นี่ไฟท้ายเอกลักษณ์ เอกลักษณ์ของไฮบริดก็คือจะเป็นสีฟ้า น่ะ นี่ครับลองดูรอบคัน ร่องรอยก็ตามการใช้งานไม่มีอะไรครับหลังคา สวย นี่บางๆนี่ นี่ครับสีบางๆอ่าภายในอ่าไหนๆก็มางี้แล้วก็ดูซะเลย <coughs> เป็นไง
โอ้
เบาะหนัง
สี่
เบาะหนังเบาะหนังสวยยังใช้งานได้อีกนาน เออเดิมๆนี่ติ๊กเกอร์ ยังอยู่นะ
เออเติม
ขอบเดิมนะ นี่ครับของเราเดิมครับไม่มี มาชนพลิกโค้งพลิกคว่ำอะไรเงี้ยไม่มีแล้วของเราขายความเดิม นะความเดิมสภาพก็นะครับก็คือ ตามการใช้งานอ่ะรถมันต้องมีการใช้งานอยู่แล้ว นะ
เอาเอาไม่ออก
เออนี่เป็นไง นี่ของแท้ดั้งเดิมโรงงานนะ โอเค เบาะ มีแอร์นะ ปรับไฟฟ้าซ้ายขวามีแอร์ให้ด้วยกุญแจรีโมท เป็น keyless นะกดเข้าไปสตาร์ท keyless
สีเผือก ไม่หิว
keyless ไม่ใช่ keyless
เหรอ
อ่าแล้วก็ตัวนี้ปรับเบาะ นี่ตัวนี้ปรับเบาะปรับเบาะหลังขึ้นลงตัวนี้เดินหน้าถอยหลัง อ่าแล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ปรับให้ให้ทางด้านซ้ายขึ้นทางด้านหน้าลงด้านหน้าขึ้นท้ายลงปรับได้ อ่าเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดอยู่แล้ว ยางยังใช้ได้อีกนาน ยางใช้ได้อีกนานครับใช้ได้อีกนาน แต่ราคาที่บอกไปเนี่ยคือโดนอยู่แล้ว โดนแน่นอนแม่งกลัวคือ
เพิงไหมเพิงไง
ภาษีหกแปดโดนใจราคาโดนใจอ่าเดี๋ยวดูห้องเครื่องนี่ดูสีนี่นี่ฝากระโปรง ดูเดี๋ยวดูห้องเครื่อง อ่า จะมืดและด่วนเลยไง นี่เป็นไงสวยเปล่า
เอามีเหอะด้วยเหรอ
อ้าวมีสิโชกอ่ะ นี่โชคฝาโปรงมีให้นะ นี่ เดิมนะเดิมนะเดิมโรงงานนะ นี่นี่นี่ ป้าเห็นป่ะ อ่านี่นะ หน้าเดิมหลังเดิม อ่าหน้าเดิมหลังเดิม อ่าฮะตัวนี้เราทำให้แล้ว เอ บี เอส เราจัดการให้แล้ว
เฮียปอยเสียงไงไง
เปลี่ยนให้ใหม่เลย ใช่เปลี่ยนให้ใหม่เลย เอ บี เอส เปลี่ยนให้ใหม่เลยลูกปืน ล้อเปลี่ยนให้ใหม่เลย
ของเดิมมันนี้เหรอ
อ่า ของเดิมของเดิมก็ยังใช้ได้อยู่แต่ไม่เอาเราเปลี่ยนให้ไปเลยดีกว่า
อ๋อ ของเดิมมันนี้เหรอ
อ่าเราเปลี่ยนให้เลยของเดิมยังดีอยู่แต่เราเปลี่ยนให้เลยเพราะว่า เราใช้เนี่ยเราได้สบายใจ
ไง
อ่า เราได้สบายใจว่าเราจัดการให้หมดแล้วเรียบร้อยหมดแล้วไม่ต้องกลัว นี่ไฮบริด โอเค มาดูภายในดีกว่า มาภายใน ปึ๊บ นี่ <coughs> อย่างที่บอกอะคือแอร์เนี่ยมันมีมันมีเออไม่ใช่แอร์เบาะเนี่ยมีแอร์ให้ด้วยอ่าที่ที่ที่ตูดเรา นะครับแล้วก็อ่าหน้าจอนี่ดูหน้าจอ
หกศูนย์ห้า หกหกศูนย์เก้า
ขึ้นยังขึ้นยัง
นะครับ
อ้าวเป็นไงนี่หน้าจอระบบไฟฟ้าใช้ได้นะไฮบริดอ่ะใช้ได้นะ
ท่านนี้ไม่ประสงค์จะบอกชื่อก็สุพรรณบุรีนะครับแนะนำการแก้ปัญหายาเสพติดก็คือลงโทษให้เด็ดขาดไปเลย
วิทยุดัง แอร์เย็นนี่มาแล้วนี่แอร์มาแล้วเนี่ย
มีโทษประหารเด็ดขาดไปเลยจะได้ไม่มีกฎหมายอีกครับ
เนี่ย เนี่ยแอร์มาแล้วเนี่ย เนี่ยเย็นแล้วเนี่ยด้านหลังด้วยเปล่าวะ
ของของ
อุ้ยหลังก็มีอ่ะ
ฟังท่านนี้
เออนี่ไงเฮ้ยแอร์แอร์หลังมีนี่เดิมนะเดิม
คนที่ถูกประหารคนสุดท้ายจำไม่ได้แล้วว่าเป็นใครเกิดขึ้นปีไหนแต่เข้าใจว่าเป็นคน
เดิมนะเดิมโรงงานนะเนี่ย ยังอยู่นะ อ่าโอเค อ่าโอเคมาเราบอกราคาเลยดีกว่าเดี๋ยวมืด ภาษีหกแปด
แปลก
ภาษีหกแปด อ่าไฟเปิดอัตโนมัติ ไฟเปิดออโต้นะ ไฟเปิดออโต้ใช่ภาษีหกแปดมีเซ็นเซอร์ปรับแสงให้ที่กระจกพร้อม
ขอโทษ
Toyota Camry Hybrid ปี สองพันสิบเอ็ด สองจุดสี่ Hybrid ปี สิบเอ็ด ตัวท็อปนะ สองจุดสี่
หัวพร้อม
ท็อป V Hybrid นะ <coughs> หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
หนึ่งแผงแรกหนึ่งเก้าวัง
อ่าหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน เอาน้ำมันไปเต็มถังเลยไม่ต้องพูดกันเยอะ จบๆเลย
โอ้เข็มสั่ง
อ่าหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท น้ำมันเอาไปเต็มถังเลยเบนซินด้วยนะเต็มถังเนี่ย
โห
อ่าเบนซินเต็มถังด้วยเอาให้ไปเลยจุกไหม
ฮึเลย
จุกนะภาษีหกแปด
เฮแปดอีก
อ่าภาษีหกแปด อ่าภาษีหกแปดต่อให้แล้วพร้อมเรียบร้อยโอเค ถ้าเพื่อนใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สอง สอง แปดแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งศูนย์ เก้า ห้า สี่ เก้า สาม ห้า สอง เก้า โทรได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ที่ปีลูก
อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแต่หลังเที่ยงคืนไปแล้วโทรมาได้เลยถ้ายังไม่นอนรับแต่ถ้าหลับแล้วก็เดี๋ยวเช้าโทรกลับ
เดี๋ยวครับ
อ่าใช่ครับ
ครับด้วยของเรา
รับอ่าเดี๋ยวตอนเช้าโทรกลับรับด้วยเออใช่ถูกต้องนะครับแล้วก็อ่าทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะแต่บางทีอาจจะไม่ได้อ่านไม่ได้เปิดดูนะครับก็ มีช่องทางการติดต่อให้ด้านล่างหลายช่องทางเลยนะครับมีมีหมดเลยทุกช่องทางการติดต่อจะโทรหรือจะมาหาหรือจะมาดูรถเลยหรือจะอ่าคุยกันก่อน อ่าทางช่องช่องทางทางออนไลน์อะไรพวกนี้ครับได้เลยมีมีวิดีโอดูรถด้วยนะแล้วก็มีจะส่งให้ด้วยถึงบ้าน อ่ามีจะส่งให้ด้วยแล้วก็โทรมาคุยกัน อ่าไม่สะดวกที่จะมารับเองส่งให้หน่อยก็ได้ครับโทรมาคุยกันโอเคครับไงเดี๋ยวรบกวนฝากกด ติดตามช่องอั้นซิ่งรถสวยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยโอเคครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ